มะม่วง แก้วขมิ้น ดกเหลือเกินค่ะพี่น้อง โอ้ยน้ำลายแตก มากินน้ำปลาหวานกัน แซ่บๆนี่ โอ้ลูกอะสดๆไป มาทุกคน มะม่วงแก้วขมิ้น สดๆจากต้นเลยนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมดกมากดกดกดกจริงๆดูดูดู
น้ำลายแตก
เออน้ำลายแตกต้องจัดเลยนี่ น้ำปลาหวาน
เดี๋ยวใจเย็น
ก็ เอาลูกไหนดี ลูกนี้นะคะ ลูกไหนดีคะคนนี่ไงต่ำๆน้ำลายแตก สีน่ากินมากนี่มาดู ขยับเข้ามาเลยตากล้อง ดูสี
บอกสิ
ป๊าดสีเหลืองน่ากินจังเลยแก้วขมิ้น คุย
เห็นแค่ปากพอแล้วอะ <laughs> ยกสุดเออยกทั่ว
กรอบมาก เปรี้ยวหวาน เห็นมันเหลืองๆยังไม่แก่เลยนะคะเนี่ย มันเป็นเนื้อสีเหลืองเหรอใช่ไหมแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
โอ้ มีดไม่คมครับ เห็นชัดๆน้ำปลาหวานนัวๆปลาร้านัวๆ มาดู อร่อย รสจริงอะไรจริง มะม่วงแบบกรอบมากเลยค่ะ
สดเนาะ
สดๆ
น้ำลายแตก
หอมเนื้อ ล้างสักหน่อยเด้อ ยาง
เหลืองบ่
เหลือง แซ่บ
เรียวๆกันไปเลย
มา หอมแดงซอย
กินเฉยๆดิ เปรี้ยวไหม
ชิมรสชาติมะม่วง เปรี้ยวค่ะ เอาค่อยเปรี้ยวพี่น้อง แนะนำให้จิ้มน้ำปลาหวานดีกว่า นี่ครับ
ตำเนาะ ยำน้ำปลาร้าเนาะ
ไว้คลิปหน้า
บักม่วงสวนเขาเอง ครับ ถ้ามาสวนพี่ลูกก็จะมีกินอย่างนี้แหละเนี่ย
เยี่ยม
มาจ้า มากินบักม่วงนำกัน กินส้ม กินบักม่วงแก้วขมิ้น <laughs> เสียงหยัง ล้างจักหน่อยหรือยาง <laughs> โอ้ น้ำปลาหวานก็เหลือข้อนี้ ว่าสิได้กินนะ ก็กินจนเบิด มา ได้อย่างน้อยก็ยังดี ไปตักกองมันก็หิวเนาะ <laughs> กระเด็นมาใส่ โมโหดิ บ่เหลือน้ำปลาหวานไว้ให้กินนะ กินจนเบิดจนเสี้ยง โอ้ เลย มาซะนะ กินนำกัน อันนี้วางไว้ก่อน เดี๋ยวสลัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มา อย่าซิด ซิดออก คุย โอ้ย เขาบ่เรียกยังไงคุย มาซะนะ กินเท่าที่มีเนาะ
แซ่บบ่
ครับ เฮียเลย เฮียใส่ถ้วย ครับ ไป ไป พร้อมกิน แซ่บ เจ้าก็เหลือไว้ค่อยน้อยโพดเนี่ย น้ำปลาหวาน อากาศร้อนๆ ยามแลง
แลงแล้วก็ยังร้อนอยู่
แลงแล้วก็ยังร้อนอยู่ แซ่บ กินส้มกันจักหน่อย ส้มบักม่วง มาเด้อจ้า นี่ กินแบบสีนี้ ต้องตักแบบนี้ไหม
เหงื่อออก
เหงื่อแตกเหงื่อแตน มา กลืนน้ำลายไปเจือ มา เดี๋ยวคำดู โอ้ นี่ มา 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 เดี๋ยวพริกนี่ เห็นพริกแล้ว น้ำปลาหวานแซ่บหลาย เบิดถ้วยเลย